วันนี้นะครับผมก็อยู่กับกระเป๋าแล็ปท็อปดีๆจากค่าย HELIKON TEX ครับ ที่บอกว่าดีมันดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ ก็จะทำจากวัสดุ Nylon ripstop ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงทนทานเข้าไปอีกนะครับ ทางด้านหน้ากระเป๋านะครับ ก็จะมีแผ่นเวลโครนะครับ สามารถนำแผ่นต่างๆมาแต่งนะครับ แปะกระเป๋าตกแต่งได้ครับผม นี่ครับผม ทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นกระเป๋าสองช่องนะครับ ลักษณะก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ทางด้านกระเป๋าสองช่องด้านหน้านะครับ ก็จะสามารถเก็บ power bank สายชาร์จแบตหรือหนังสือได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ทางด้านหลังของกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นที่เก็บสายนะครับ ซึ่งสายเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะครับผม สามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราหากเราไม่ต้องการสายนะครับ ก็สามารถดึงออกได้เช่นกันครับ อ่า แค่ดึงง่ายๆอย่างนี้นะครับ อ่า ไม่ยากครับผม อ่า พอดึงสายเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย เราก็สามารถเก็บ อ่า ตัวล็อกได้นะครับ แค่ดึงออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปครับผม ตัวล็อกก็จะไม่เกะกะนะครับ แล้วก็จะมีช่องกระเป๋าด้านหลังอีกครับ ซึ่งช่องนี้ค่อนข้างกว้างนะครับผม สามารถเก็บเป็นสายก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ หรือเก็บอุปกรณ์เสริมก็ได้นะครับ เช่นหนังสือสมุดต่างๆ เมื่อเก็บสายสะพายไปแล้วนะครับ ก็จะมีหูหิ้วนะครับผม สามารถหิ้วได้ ซึ่งหูหิ้วเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูช่องหลักกันเลยนะครับผม ทางซิปเนี่ยก็จะเป็นซิปแบบ วาย เค เค นะครับผม เป็นซิปสองทางครับ เปิดมานะครับ ข้างในก็จะค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถใส่แล็ปท็อปได้ หรือว่าจะใส่เป็น iPad หนังสือหนังสือเอกสารต่างๆ ก็ได้เช่นกันครับผม ตรงนี้ก็เป็นบุโฟมนะครับ แผ่นบุโฟม สามารถกันกระแทกครับผม เวลาเราเดินมันจะเขย่าอะไรเงี้ย ก็จะสามารถกันได้ครับ ทางด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นเวลโครนะครับ สามารถแปะแผ่นต่างๆ หรือนำกระเป๋าแต่งนะครับ มาแปะไว้ตามที่เราต้องการได้เลยครับผม ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะครับผม ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรครับ ความสูงจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตร และความหนานะครับก็อยู่ที่ ห้า เซนติเมตรครับผม ส่วนน้ำหนักของกระเป๋าใบนี้ครับก็จะค่อนข้างเบานะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก กรัมเท่านั้นเองนะครับ กระเป๋า laptop briefcase ตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่สองสีนะครับ สีแรกก็จะเป็นสีโคโยตี้ตัดกับสีดำนะครับผม ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับผม สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหากระเป๋าใส่แล็ปท็อปดีๆนะครับที่สามารถไปกับคุณได้ทุกที่นะครับ ผมขอแนะนำครับ laptop briefcase จาก HELIKON TEX ครับผม